สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ รายการไปกับมนุษย์ล้อ กับผมเป๋คลองเตยได้กลับมาพบกับท่านผู้ชม ทาง SCTV นะครับ เวลาบ่าย 2หรือว่า 14 นาฬิกาทุกวันเสาร์นะครับ อีกแล้วคำรบหนึ่ง ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ วันนี้ผมได้เดินทางมาที่ ตำบลคลอง 6 อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ที่วัด ปัญญานันทาราม ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ วัดปัญญานันทาราม ข้างหลังผมนี้เป็นเจดีย์ นี่จำลองแบบพุทธคยา ถ้าใครได้มีโอกาสไปประเทศอินเดีย นี่จะจำลองแบบ พุทธคยานะครับ ตามพงศาวนานนะครับ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ ที่นี่ ก็นับเป็นสถานที่อีกสถานที่หนึ่ง ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว สำหรับพี่น้องชาวพุทธศาสนา โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดปทุมธานี และจังหวัดใกล้เคียง ไม่ว่าจะเป็นอ่างทอง สิงห์บุรี อยุธยา นนทบุรีรอบๆแถวนี้นะครับ หลายท่านอาจจะเคย ได้รู้จัก กับ หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุนั้นเป็นพระ นักปฏิบัติสายป่า อีกท่านหนึ่ง หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุนะครับ หลายท่านอาจจะ เคยได้ยิน เคยรู้ประวัติของท่าน ท่านเป็นพระนักปฏิบัติ ซึ่งคนทั่วประเทศ หรือว่าคนทั่วโลกนั้นได้ยินเกียรติศัพท์ ของท่านเป็นอย่างดี นั่นก็คือท่านเคยเป็นอดีตเจ้าวาดวัด ชลประทานรังสฤษฎิ์ ที่อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี ที่นี่ จึงเป็นสถานที่ วัดชลประทานสองเองก็ว่าได้ เพราะว่าท่านปัญญาได้มีโอกาสมาสร้างไว้นะครับ เพื่อที่จะเป็นอนุสรณ์นะครับ อนุสรณ์สถานของพุทธศาสนา อีกที่หนึ่งนอกเหนือจากวัดชลประทานรังสิตแล้ว การยานันทารามเนี่ย ไม่ยากลำบากเลยนะครับ ก็ใช้เส้นทาง รังสิตนครนายกนะครับแล้วพยายามเข้าที่คลอง 5นะครับแล้วก็แยกมาเรื่อยๆแล้วป้ายจะบอกตลอดทาง วัดนี้ นะครับ จะมีความสำคัญอย่างไร กับพุทธศาสนาจะมีความสวยงามอย่างไร เดี๋ยวท่านผู้ชมตามผมไปเลยนะครับ ตามเลยครับ ครับนี่ก็เป็น อีกสถานที่หนึ่งซึ่งอยู่ภายในวัดแต่อยู่บริเวณด้านหน้าเลย ผมดูแล้วน่าจะเป็น ส่วนเขาเรียกว่าส่วนที่ ให้ ผู้คนได้มีโอกาสเข้ามาชม แล้วก็ทำจิตสมาธินะครับ เพื่อที่จะได้มีโอกาส นะครับ ตั้งสติ ทำสมาธิเพื่อให้สมองปลอดโปร่ง ในการที่จะนะครับ ทำกิจวัตรประจำวันนะครับ สถานที่แห่งนี้เหมือนในโบราณคดีนะครับ เหมือนสวน อะไรเงียบสักอย่างท่านผู้ชมนะดูมา ในสถานที่ก็สวยงามนะครับนี่ ครับนี่ ท่านผู้สร้างก็ได้ จำลองเหมือนคล้ายๆวนอุทยานนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะท่านผู้ชมนี่จะเป็นสระ นะครับการเดินทางมาไม่ยากเลยครับ รู้สึกว่าวันนี้ปกติแล้วผมจะเข้าวัดเนี่ยผมจะร้อนนะครับแต่วันนี้รู้สึกว่า ใจรู้สึกเย็นเป็นพิเศษพอนึกถึงหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุเพราะผมเนี่ยท่านผู้ชมที่เคารพแล้วครับ ได้มีโอกาสผูกพันกับพระองค์ หลวงพ่อปัญญานันทภิกขุ เป็นพิเศษ เพราะว่าโรงเรียนของผมเมื่อก่อนนี้ผมเรียนโรงเรียนศรีสังวาน จังหวัดนนทบุรีจะอยู่ตรงข้ามกับวัดชลประทานเลย วันอาทิตย์ พวกผมก็จะได้มีโอกาสไปนั่งคนพิการนะครับก็จะได้มีโอกาสไปนั่งสมาธินะครับอยู่ที่วัดชลประทานรังสฤษดิ์ และรู้ว่ากิจวัดของ หลวงพ่อปัญญานะครับผู้ครูเนี่ยท่านเป็นพระนะครับ สายนักพัฒนา ควบสายปฏิบัติไปด้วยเลยท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและพัฒนาท่านผู้ชมครับ พัฒนาวัดชลประทานเนี่ยให้เป็นที่เลื่องลือให้เป็นที่โจทย์ขาน ของประชาชนชาวไทย ทั่วประเทศรวมทั้งทั่วโลก ครับสถานที่แรกตรงนี้ ผมเรียกว่าเป็นคล้ายๆ จำลองวนอุทยานนะครับให้มาทำจิตใจนะครับ ให้สงบนะครับเพื่อที่จะได้มีโอกาสทำสมาธิในการปฏิบัตินะครับภารกิจของแต่ละวัน ถ้าท่านผู้ชมท่านใดได้มีโอกาสมาที่นี่อย่าลืมนะครับอยู่บริเวณด้านหน้าเลย แวะเข้ามา แล้วก็มาชมความงามกัน และโดยเฉพาะท่านผู้พิการ เดี๋ยวตามผมไปเรื่อยๆหรือไม่ก็เดี๋ยวผมจะให้ ทาง ทีมงานได้มีโอกาสแปลน นะครับ ไปดูว่าคนพิการ วัดแห่งนี้รู้สึกว่าจะให้ความสำคัญกับคนพิการมาก มีทางอารยสถาปัตย์ท่านผู้ชมครับ ตลอดเลยครับ ไม่ว่าจะขึ้นเจดีย์ข้างหลังนะเดี๋ยวจะให้ผู้ชมไปดูนะฮะ ที่ข้างหลังปกติดูข้างหน้า เหมือนจะคนพิการจะขึ้นไม่ได้ แต่ไปอีกข้างๆไปอีกนิดนึง คนพิการก็จะขึ้นได้หมดปกติเลยครับท่านผู้ชมครับ รายการไปกับมนุษย์ล้อกับผมเป๋คลองเตยเนี่ยท่านผู้ชม ก็ได้รับความปรารถนาดีจากท่าน พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างหรือว่าบิ๊กแจ๊สหรือว่าพี่แจ๊สของเราได้มีโอกาส ทำสารคดีเพื่อที่จะให้คนพิการเนี่ยได้มีโอกาสเปิดทัศนคติ แล้วก็เปิดโลกทัศน์ของตัวเอง คนพิการหลายท่านเนี่ยอาจจะอยู่แต่ในบ้านท่านผู้ชมไม่ได้มีโอกาสมาข้างนอกนะครับ เพราะฉะนั้นคนพิการท่านไหนที่อยากจะมาเข้าวัดเข้าวาท่องเที่ยวก็เชิญได้ครับ ที่วัดนันทาราม ปัญญานันทารามนะครับ หรือว่าเป็นคนปกตินะครับ หรือว่าเป็นคนทั่วไปที่อาศัยอยู่ในจังหวัดปทุมธานี หรือว่าจังหวัดใกล้เคียง อยากจะมา ชมความงดงามของพุทธคยาจำลอง ท่านผู้ชมครับ ก็เดินทางมาได้ การเดินทางมาไม่ติดครับรถ ใช้ถนนเส้นทางรังสิตนครนายกนะครับ แล้วก็เข้ามาแยกซ้ายตรงคลอง 5นะครับ ก็สามารถเข้ามาชมความงามได้แล้ว เดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะพาให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปดูทางอารยสถาปัตย์นะครับ เดี๋ยวติดตามเลยครับ ผมก็ มาถึงนะครับ เข็นรถมาบริเวณข้างๆ ผมก็เห็นทางขึ้นสำหรับคนพิการ นั่นคือทางอารยสถาปัตย์ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ เพราะฉะนั้นหมดความกังวลใจว่าคนพิการจะเที่ยวไม่ได้ มาเที่ยวได้ครับ มาทำบุญได้นะครับ นี่ก็เป็นทางอารยสถาปัตย์นะครับ เพราะว่าทางอารยสถาปัตย์ภายใน วัด ปัญญานันทารามเนี่ยมีไว้ครบครันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชม นี่ครับมีทั้งทางคนพิการ ตรงนี้ทางคนพิการ อันนี้ก็จะเป็นทางคนปกติฮะ ลักษณะเหมือนกัน แต่อยู่ตรงข้ามคนละฝั่งท่านผู้ชม เข้ามาเที่ยวได้ที่นี่ นะครับ แล้วก็ความงาม บริเวณด้านบนนะครับ ก็จะเป็นพุทธคยาจำลอง ถ้าท่านผู้ใดได้มีโอกาสเคยไปที่ประเทศอินเดีย ที่พุทธคยาเนี่ยก็จะมีรูปแบบนี้นะครับ แต่ตรงนี้ เอาไว้เป็น เขาทำมาเป็นสถานที่จำลองพุทธคยาตามประวัติศาสตร์หรือว่าพงศาวดารนะครับ ของพุทธศาสนาของเรานะครับ หลังจากที่รายการไปกับมนุษย์ล้อ ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมเข้าไปชมบริเวณด้านในวัดแล้วก็ บริเวณด้านใต้พุทธคยาจำลอง รู้สึกว่าการสร้างหรือว่าประติมากรรมเนี่ย เป็น ที่สวยงามนะครับ เป็นที่ตึงตาตึงใจผมมาวันนี้เป็นวันหยุดราชการ จะมีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวที่นี่เยอะฮะ แต่กล้องของเราไม่สามารถที่จะแพลนไปให้เห็นได้ทั่วๆแต่ว่าคนเยอะฮะ ส่วนโดยเฉพาะวันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ย คนก็จะมากราบไหว้ที่นี่เยอะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าที่นี่เป็นที่ โจทย์ขานหรือว่าเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปแล้วทุกคนผมว่าต้องมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดปทุมธานีของเราเนี่ย มีสถานที่สำคัญสำคัญอีก มากมายครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้าน วิถีชีวิต นะครับ ที่เป็นจังหวัดปริมณฑลแต่ว่าบรรยากาศนะครับ หรือว่าสภาพบรรยากาศรอบนอกเนี่ย ผมว่าสวยงามมาก ผมถือว่าเป็นความโชคดีของคนจังหวัดปทุมธานีซึ่งผมเองเนี่ยก็ได้มีโอกาสมาพำนักหรืออาศัยอยู่ที่นี่นะครับท่านผู้ชมครับรายการไปกับนุชล้อเนี่ยกับผมเนี่ย ได้ รับความกรุณาจาก ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดว่า อยากจะให้คนพิการเนี่ยได้มีโอกาสนะครับ เดินทางไปไหนมาไหนและโดยเฉพาะการทำรายการของผมเนี่ยจะเน้นเรื่อง อารยสถาปัตย์เป็นส่วนหนึ่งของรายการเพราะว่าถ้าไม่มีทางรองรับสำหรับคนพิการเนี่ยคนพิการก็ไม่สามารถที่จะมาได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอบคุณท่าน พลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนะครับ พร้อมด้วยทีมงานท่านรองนายกทุกท่าน และก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ได้มีโอกาส หาสถานที่ ต่างๆในจังหวัดปทุมธานีอันไหนขาดตกบกพร่องก็ฝากไปยังท่านนายกด้วยนะครับ โดยเฉพาะสถานที่สำคัญอยากสถาปัตย์ เหมือนที่ผมมาในวันนี้ก็สวยงามมากดีมากเลยครับคนพิการก็สามารถ มาท่องเที่ยวได้ เพราะฉะนั้นรายการดีๆอย่างนี้นะครับ โดยเฉพาะคนพิการถ้ามีโอกาสชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดแชร์ไปให้เพื่อนคนพิการของเราที่นอนติดเตียงจะได้มีโอกาสรู้ว่า คนพิการส่วนหนึ่งก็ได้ออกไปสู้ชีวิต เผชิญชะตา ในการดำเนินชีวิตข้างนอกนะครับก็ไม่ย่อท้อแล้วก็ไม่พ่ายแพ้ไม่ น้อยหน้าคนปกติทั่วไปซึ่งคนพิการก็สามารถดูได้ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตามไปดูอารยสถาปัตย์ที่เขารองรับเราทุกขั้นตอนเลยเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับ ทั้งผู้สูงอายุ นะครับก็มี ส่วนสำคัญถ้าสมมุติมีทางรองรับ ผู้สูงอายุก็มาได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนพิการนะครับแล้วผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปชมบริเวณด้านในว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผมก็เห็นไหมผมมานี่ผมก็ต้องมีทางอารยสถาปัตย์ นี่ฮะ จริงๆทางมันเป็น ต่างระดับนะมันไม่คนพิการไม่สามารถขึ้นได้ถ้าไม่มีทางอารยสถาปัตย์นะท่านผู้ชมดูนี่เห็นไหม ผมก็ไปไหนมาไหนคนเดียวได้นี่ลงนี่ มันเป็นทาง สำหรับคนพิการโดยตรงนะฮะ ลาดเอียงได้มาตรฐานคนพิการทุกอย่างนะครับ ทุกอย่างเลย นะครับนี่ก็ลงได้มาได้นะครับมาเองได้ นี่ครับ ขอบคุณมากๆสำหรับ ท่านผู้ที่ก่อสร้างสถานที่แห่งนี้ ได้นึกถึงคนพิการและก็ผู้สูงอายุนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปต่อบริเวณด้านในนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตามผมไปเลยครับรายการไปกับมนุษย์ล้อวันนี้พาตะเวนอีกที่หนึ่งคือวัดปัญญานันทารามนะครับตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมมาเลยครับท่านผู้ชมครับ ผู้ชม หลังจากดูข้างหน้าแล้วผมก็พยายามจะพาท่านผู้ชมวนไปดูด้านหลังนะครับ ว่ามีอาคารหรือว่ามีสถาปัตยกรรมอะไรประติมากรรมอันใดที่ น่าที่จะค้นหาแล้วก็ เรียนรู้นะครับประวัติ ในสถานที่แห่งนี้ ครับ วัดปัญญานันทารามท่านผู้ชมครับ ซึ่งผมเคยบอก ไว้กับท่านผู้ชมในตอนแรกๆว่า ทางผม กับท่านหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุเนี่ยมีความผูกพัน กันตั้งแต่ เมื่อผมได้มีโอกาสไปเรียนมัธยม ตอนต้นนะครับ ประถมและมัธยมตอนต้นที่ โรงเรียนปากเกร็ด นะครับ สถานที่ของผมนี่โรงเรียนศรีสังวาลนี่ก็จะอยู่ตรงข้าม กับวัดชลประทานรังสฤษฎิ์นะครับ เพราะฉะนั้น มาที่นี่ก็นึกถึงครับหลวงพ่อปัญญานันทภิกขุนะครับวันนี้เป็นวันอาทิตย์ครับท่านผู้ชมคนเยอะรถจอดเยอะรถคนมาจอดเยอะ แต่ก็ยังไม่ เหมือนที่ช่วงในเทศกาลสำคัญสำคัญนะครับนี่ครับท่านผู้ชมก็ดูข้างๆทาง ก่อนจะถึงนะครับสำนักงานวัดปัญญานันทาราม นะครับ เข้าไปก็จะมีที่จอดรถที่นี่โอโถงกว้างขวางนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ประติมากรรมอีกชิ้นหนึ่งนะครับที่ทาง วัดปัญญานันทารามเนี่ยภูมิใจนำเสนอนะครับเนี่ย นี่ท่านผู้ชมครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับสัญลักษณ์นะครับ สันติสุขสันติภาพนะครับก็จะเป็น รูปแบบหรือว่าโดมจำลองนะครับที่ไม่มีทั่วไปในวัดต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ บริเวณด้านในนี้ก็ร่มรื่นนะท่านผู้ชมร่มรื่นมากนะครับ เหมาะแก่การที่มานั่ง มาฝึกสมาธิการมาฝึกสมาธินะครับมาทำให้จิตใจสงบเพราะที่นี่ร่มเย็นครับร่มเย็นมากนะครับ เชิญชวนนะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ รายการไปกับมนุษย์ล้อกับผมเป๋คลองเตยเชิญชวนท่านมาเที่ยว มาทำบุญมาชมความงามที่วัดปัญญานันทารามนะครับ ที่อำเภอคลองหลวงแห่งนี้ได้นะครับทุกวันเลยนะครับ หลังจากที่รายการไปกับมนุษย์ล้อ ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมนะครับ ไป เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ ต่างๆในวัด ปัญญานันทารามเนี่ยท่านผู้ชมครับ ก็มีเรื่องของ อารยสถาปัตย์มากมายหลายที่โดยเฉพาะห้องน้ำซึ่งเป็นที่สำคัญ ของคนพิการนะครับท่านผู้ชม ห้องน้ำนี่เป็นสถานที่สำคัญของคนพิการนะครับ เพราะฉะนั้นที่นี่วัดปัญญานันทารามเนี่ยก็มีนะครับไว้คอยบริการนอกเหนือจากนั้นนะท่านผู้ชม ผู้สูงอายุท่านใดเดินไม่ไหว มีรถเข็นด้วย นะครับ พร้อมที่จะเป็นสถานที่ให้ทั้งผู้สูงอายุและคนพิการเนี่ยได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมมา ปฏิบัติธรรมและโดยเฉพาะ ท่านสุภาพสตรีนะครับ หรือสุภาพบุรุษท่านใด ที่อยากจะ ปฏิบัติธรรม ที่วัดปัญญานันทารามนี่ก็มีสถานที่ในการที่จะให้ท่านนั่งปฏิบัติธรรมนะครับวันนี้คนเยอะมากครับคนเยอะมาก นะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่นะครับ สะสม นะครับเสบียงบุญนะครับ เพื่อที่จะได้มีโอกาสมาต่อยอดนะครับ มาที่นี่ ออกไปแล้วท่านจิตใจของท่าน จะ ผ่องและแจ่มใสนะครับสถานที่ไม่น่าเชื่อนะครับ อยู่ในเขต ปริมณฑล แต่สถานที่แห่งนี้นะครับ มันเลยออกมาจากจังหวัดปทุมธานีเยอะเลยแต่เป็นสถานที่ที่ มีความเจริญนะครับในการสร้าง ไม่ว่าจะเป็น มงคลวัตถุ หรือว่าสถานที่ ปฏิบัติธรรมต่างๆใหญ่โตโอฐานนะครับ เพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะผมก็เน้น สำหรับผู้สูงอายุและผู้พิการเพราะผมจะได้มีโอกาสรายการไปกับมนุษย์ล้อเนี่ยต่อไปเนี้ยเทปนี้ก็เป็นเทปที่2ครั้งที่แล้วนี่ผมพาท่านผู้ชมไปดูที่เจดีย์หอย ก็ อาทิตย์นี้ก็เลยได้มีโอกาสมาต่อยอดที่วัดปัญญานันทารามที่ตำบลคลอง6นะครับ อำเภอคลองหลวงนะครับ ให้ทั้งผู้สูงอายุและผู้พิการได้มีโอกาสมาเที่ยวนะครับเนี่ยครับ นี่ก็จะมีรถวินแชร์เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหม ถ้าผู้สูงอายุท่านใดเดินไม่ไหวก่อนเข้าเขาจะมีคัดกรองนะครับคัดกรองโควิด -19 นะครับทุกที่เพราะว่าตอนนี้จังหวัดปทุมธานีเราได้เปิดแล้วเป็นจังหวัดท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นเราต้องอยู่กับมันให้ได้ยังแพร่ระบาดอยู่ไหมยังแพร่ระบาดอยู่ครับ แล้วถามว่า เราจะอยู่กับมันได้อย่างไรแค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้น วันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่รายการไปกับมนุษย์ล้อได้มีโอกาสพาวันนี้ก็รายการไปกับมนุษย์ล้อก็จะได้มีโอกาสพา ท่านผู้ชม และก็แฟนๆรายการเนี่ย มาท่องเที่ยว มาดูความสวยงามนะครับ ของวัดนะครับปัญญานันทารามสำหรับท่านใดที่เดินไม่ไหวอยากจะขับรถมาวนก็ได้ครับอย่างผมเนี่ย ต้องขับรถผมขับรถเองหลายท่านอาจจะแปลกใจว่าเป๋ขับรถได้อย่างไรก็ขับรถเป็นต่อพิเศษนะครับคันเร่งมือนะครับเบรกมือผมก็นั่งขัดสมาธินะท่านผู้ชม ในการพาท่านผู้ชม แบบสบายๆนะครับมาดูแล้วก็ นะครับมาเที่ยว ในวัดปัญญานันทารามนะครับ ชม สถานที่จอดรถนะครับ วันนี้ขนาดคนเยอะนะครับก็ยังบริเวณด้านหน้านี่ยัง มีที่จอดรถโอโถงครับ ใหญ่นะครับ ผู้สูงอายุท่านใดได้ผมได้บอกแล้ว ว่าถ้าเดินไม่ไหวเขามี รถวินแชร์สำหรับที่จะให้ท่านได้มีโอกาสเข็นไปชมความงามบริเวณด้านในบริเวณด้านผู้สูงอายุท่านใดนะครับ เดินไม่ไหวเขาจะมีรถกอล์ฟนะครับไว้บริการสำหรับ ผู้สูงอายุและก็บุคคลใดที่นะครับเดินไม่ค่อยไหวนะครับหรือว่าเจ็บป่วยก็มี รถกอล์ฟให้บริการนะครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สำคัญที่สุด ผู้สูงอายุและผู้พิการมาที่นี่ มี friendly design หรือว่าอารยสถาปัตย์รองรับ 100% ขอบคุณมากสำหรับท่านที่สร้างแล้วก็นึกถึงคนพิการและผู้สูงอายุนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพรักครับวันนี้รายการไปกับมนุษย์ล้อกับผมเป๋คลองเตยก็ได้มีโอกาสมา เที่ยว นะครับมาชมนะครับวัด ปัญญานันทาราม ท่านผู้ชมรายการอาจจะได้สิ่งละอันพันละน้อยอาจจะมีประโยชน์ในการที่จะไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของท่านโดยเฉพาะ เพื่อนๆผู้พิการ ผมก็เป็นผู้พิการคนหนึ่งก็สามารถไปไหนมาไหนได้นะครับ ขอให้ มีทางสำหรับคนพิการมีอารยสถาปัตย์ผมไปได้ทุกที่ วันนี้รายการไปกับมนุษย์ล้อ ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับทางท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปทุมธานี บิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่าง ที่เอื้อเฟื้อ และ อำนวยความสะดวกทุกครั้งที่คนพิการจะทำอะไรในจังหวัดปทุมธานีบิ๊กแจ๊สบอกว่าบอกพี่ได้เลย พี่ในฐานะ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดก็อยากจะอำนวยความสะดวกกับน้องๆผู้พิการในจังหวัดปทุมธานี มีอะไรขาดเหลือที่จะให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ทำเพื่อจะให้พวกน้องดำรงชีวิตอยู่ได้บอกพี่ได้เลยเพราะฉะนั้นรายการไปกับมนุษย์ล้อก็ฝากขอบคุณนะครับทางผู้หลักผู้ใหญ่นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแล้วก็ท่านรองนายกทุกท่านพร้อมด้วยบุคลากร ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดทุกท่าน เทศบาลต่างๆโดยเฉพาะเทศบาลนะครับรังสิตนะครับโดยท่านดร.โบลิ่งแล้วก็อีกหลายๆเทศบาล แล้วก็ อบต.ทุกที่ที่ได้มีโอกาสให้พวกเราคนพิการได้ ใช้ชีวิตร่วมกับ ผู้คนปกติในจังหวัดปทุมธานี อาทิตย์หน้าผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ไหนติดตามนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปที่ใดติดตามสำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีครับ